ยินดีต้อนรับ สู่เขาสแกกังไว้เชียอ๋ออ้วน ปึกตึกปึกตึกบาด อียะอียะ
เจ็บนมแล้วนะ
ยะ
วิ่งกับเทือม
เฮ้อ นมสะเทือนดินสะเทือนนะครับขึ้นเขาสแกกังกันครับบรรยากาศ เขาออกกำลังกายกันเจ้าของ2 กิโล เดี๋ยวการออกกำลังกายที่ดีขึ้นนี่แหละ ขึ้นทางสูงนั่นแหละโอ้แต่เนี่ย คนแก่ก็มาวิ่งได้เนี่ย เจ้าของเขาวิ่งไม่ได้ปะ
เขาก็วิ่งซอยทีๆแบบพี่โมเมื่อกี้เลยแหละดีแล้วเขาไม่ ต้องแรงไงไม่ต้องใช้เข่าแรงมาก เขาน่าจะขีดเส้นไว้ให้เนาะ เป็นแบบไหลทางอ่ะ
ตรงกลาง โอ้มันกระทางเล็กเกินไป
ไม่เกินไปจริง
จริงๆไม่ใช่ที่ออกกำลังกายแต่คนมานั่น
ก็ใช่
มันก็มีเส้นเห็นไหมน่ะ
ก็เหนื่อยด้วย
ฮะ
ก็เหนื่อยอยู่ แต่มันก็ลาดๆไปมันก็ไม่ชันเท่าไหร่
ถ้าคนเอาแรงก็วิ่ง
มีหอให้ดูเปล่าวะ มีหอคอยให้ขึ้นดูหรือเปล่าวะ เป็นจังหวัดของ เป็นจังหวัดบ้านเกิดของพ่อ
เอ้าไม่ใช่เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่บ่
เออ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นละมั้งทีแรกอ่ะ พูดถึงว่าก็เกิดจากกระบอกไม้ไผ่
ก็โดนล้อมาจากกระเดกกระบอกไม้ไผ่มันก็ตลอดใช่ไหม
ไอเด็กคนนั้นมันพูดซะ เออก็บอกว่าเรียนจบแล้วโตแล้ว ก็ดูแลพ่อแม่นะลูกบอกว่าก็บอกเนาะ
เดินจะ
เรียนจบแต่งงานแล้วเอ้า ทำไมจะต้องให้ดูแลทำไมจะต้องให้รับผิดชอบ ในเมื่อก็สนุกกันแล้วก็ทำให้เกิดมาทำไมจะต้องให้รับผิดชอบล่ะโอ้มันพูดแบบนี้เลยเด้อเขาลงโพสต์ตาลุงนะแกน้ำตาไหลโอ้ไม่เป็นไรลูกไม่รับผิดชอบไม่เป็นไร
ไอ้ยา
แต่พ่อน่ะรักลูกที่สุด
ตรงนี้คือเขาขึ้นไปยังไงวะ
ขึ้นได้ไหมเข้าไปได้ไหม
เขาไปตรงไหนวะขึ้นไปกับไม่ในวัดครับวัด
นู่นถามเขาทางนู้นก็ได้
น่าจะใช้ได้ตรงนี้ โอ้ไปได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
โอ้โอ้ นี่เดี๋ยววัดโอ้ ได้อยู่ เข้าไปวัดได้ไหมครับผมขอบคุณครับ โอ้ตรง ดูยอดเขาสแกกลางวัด เชพุทธวาส
ชื่อวัดอะไรนะ
มีคนเลย พุทธาวาส นี่แหล่งท่องเที่ยว
ฉันก็ถือไม้เท้ามา
ก็ถือสิคะคุณแข็งแรงกว่านั้นเหรอฮะ
ไม่จะดูทางขึ้นใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง
งั้นได้ฉันได้ขึ้นอยู่ อุทัยธานี มาถึงแล้ว เอาอะไรวะ ครับดูเมืองอุทัยครับยอดเขาสแกกรัง ป่าได้ไหมมา
มึงก็ดุเป็นลูกติดเมียเลยเนาะ เป็นลูกติดเมียเลย
<laughs> โอ้ไกลอยู่เด่นน่ะ บรรยากาศครับผม
เขาเก็บรถได้แล้วขายของ ใช่ไหม
เอาเขาก็เก็บแล้วเนาะกี่โมงกี่ยามแล้วคะ วัดเขาสแกกลาง เดินดูบรรยากาศ ตอนนี้เก็บของแล้ว ตาเด็กสมบูรณ์ ยอดเขาสแกแกงครับผมดูบรรยากาศ เมือง อุทัยธานี เมืองอุทัยธานี บรรยากาศมุมสูง แม่น้ำสแกกังอยู่ไหนแล้วตอนนี้ แม่น้ำสแกกังโอ้เขาเก็บนี่ละ เดี๋ยวถึงยอดเขา ขึ้นได้ปะ
แต่ก็ดึงหน่อยนะ
เดี๋ยว
เย็น
ได้กันนึงหน่อยนึงพูดเหนียวบ่
ได้นิดนึง
<laughs> มา เห็นแม่น้ำสแกกังไหมเนี่ย เนื้อเนี่ยเดี๋ยวแม่น้ำสแกกัง นู่นเดี๋ยวที่มีแพ
นู่น
ที่มีแพใช่นะน่าใช่นั้น เราก็ไปตรงนั้นโอ้ก็เมืองใหญ่อยู่เนี่ยใหญ่อยู่นะ เมือง อุทัยธานี ดูบรรยากาศเนาะ สาธุเด้อ ฮะ
ไอเหนียวมันจ้องกัน โอ้ไกลอยู่นะเธอ
ก็เดินดูค่อยๆเดินไม่ได้รีบหรอก บรรยากาศ บนเขาสแกกัง โอ้มองไม่เห็นวิวเลย ต้นไม้
ต้นไม้เยอะ
วิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม จบแล้วพระครูอุทัยธรรมโกศล ตีกรเอี่ยม ดูทางโน้นจะเห็นวิว
จริงๆถ่ายไปตั้งขาขับถ่ายให้มัน เดินแบบนี้ถ่ายไม่ได้
เดินกระตักกระแทกกระแทก
นก
บรรยากาศ อะไร โบสถ์ มีอะไรมั่ง หมุดโลกโอ้หมดโลก วิหารโพธิสัตว์ ศาลาราชมังคลา อนุสรณ์สมเด็จพระมหาชนก จักรีวิหารพุทธ พระสังกัจจาย เอาพังแล้ว ห้องนิทรรศการเมืองอุทัยธานีวัดสังกัดรัตนคีรีอ๋อชื่อวัดสังกัดรัตนคีรี
อืม
ไม่ใช่วัดเขาสแกกัง
เอากระเขาสแกกลางไง แล้วก็เอากันฟังไง
อันนี้เลยคณะอำเภอประธานดำเนินการสร้าง เป็น ศาลารัชมังคลาภิเษก เผาป่าเผาชีวิต บันได449ขั้น ลงไหม ดูบรรยากาศหนึ่ง บรรยากาศเมือง อุทัยธานี อ้าวเจ้าหนู วิ่งอะไรเจ้าหนูเจ้าหนูอ้าว มองอะไรเอาไปหายไปเลย ครับบรรยากาศ เมืองอุทัยธานี บรรยากาศเมืองอุทัยธานี ยามเย็นๆ ก็ใหญ่เหมือนกันในเมืองอุทัย บนเขาสแกกัง ครับบรรยากาศ ความสวยงาม ของเมืองสแกกัง นี่ครับผม
โอ้ยต้นหางนกยูงสวยจังใต้ปันกับอีป๊อปมาเห็นนะ
อะไรชอบเหรอ
เออมันชอบทั้งแม่ทั้งลูก
ไหนต้นหางนกยุง นี่เหรออ๋อ นี่ครับผมบรรยากาศ บนเขาสแกกัง ดูบรรยากาศเดินดู รอบๆวัดก่อน โอ้สาธุ เขาสแกกัง เขาสแกกังครับผม สาธุพระสังฆจาย บนเขาสแกกังครับผม บรรยากาศ นี่ครับผม เมืองอุทัยธานี เห็นครับบรรยากาศ เขาสแกกัง กาดรอบๆก่อน มีอะไร เขาสแกกัง วัด กัดอะไรลืม นี่ครับผม เราเดินเข้าไป นี่ทางลงบันได ทางขึ้นบันไดลงบันไดครับแต่เราไม่ได้ ขึ้นมาเราขึ้นรถขับรถขึ้นมา เราไม่ได้เดินขึ้นมา ให้ดูทางขึ้น449ขั้น ปาดจะเดินขึ้นไหวไม่ลงไหวไม่นี่ ดูบรรยากาศ ถ้าเราเดินขึ้นมา โอ้เป็นบุญฮะ สูงถ้าเราเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาจากบันไดวัดเขาสแกกัง 449 ขั้น ท่านจะได้พบกับ นี่ครับความสวยงาม วัดบนยอด เดินดูบรรยากาศนี่จะเป็นกุฏิ ห้องศึกษา โอ้สาธุ ขึ้นมาแล้วก็ตีสักหน่อย วัดเขาสแกกรังเดินดูบรรยากาศ ดูอีกฝั่งหนึ่งพระสมเด็จพระพุทธมหาธัญโน ฝั่งหนึ่งของอุทัย ฝั่งหนึ่งของเขา โอ้ทางนี้ไม่มีเมืองมี เขาเรียกว่าอะไร มีแต่ป่าเขา โอ้ความสวยงาม เขา อีกฟากหนึ่งของเขาสแกกรัง ความสวยงาม บรรยากาศทางนี้มีท้องไร่ท้องนา อีกฟากหนึ่งเป็นหมู่บ้านเป็นบ้านเรือน ความสวยงามบันเจิด เมื่อมาเห็น เขา โอ้สวยความสวยงาม ติดต่อกันมาครับวัด คาถาบูชาพระ ศิษย์หลวงพ่อลำไย มาแล้วขึ้น บรรยากาศน่าชมน่ามองเมื่อเรามาถึง รอย พระพุทธบาท เข้ากัน ตรงหน้า พระศรีสันเพชรพุทธเมตตา รอยพระพุทธบาท ไม่เขาไม่ให้ติดวางไหม สาธุ ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเราจะไปไหนต่อ พาเที่ยว เมืองอุทัยละ บนเขาสแกกรัง มา
เนี่ยถือให้
เขียนข้างบนนี้เลยเหรอครับ เขียน
จ้ะเป็นรูปเลยนะ
ได้เลยใช่ไหม
ให้ลูกสาวเอามานี่ก่อนมาวางไว้นี่หลวงตาอนุโมทนาก่อน
ครับผม
เออ
เดี๋ยวเขียน
มายก ถ่ายรูปถ่ายรูป เขียนนู่น เอามา เอาหลวงตาก็ขอเจริญสุขขอเจริญพรเองนะได้มาร่วมทำบุญซื้อกระเบื้องกับวัดสังกัดรัตนคีรียอดเขาสแกกรรม เองจะทำงานอะไรก็ขอให้งานของเองนี้เจริญรุ่งเรืองให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลูกนะเอาเจริญพร มาโยมแม่มานี่ เอาเองมาลงนี่
เอาเลยครับผม
เอาเองมา
ครับผม
เอาเองทำบุญไปเนี่ย500
เอาเลยครับเอาเลยหลวงตา
เอาปล่อยมาลูกแม่ พระไม่ช่วยแล้ว
พระไม่ช่วยพระครับพระกัน
พระก็ลงมาเช้านี้
ครับผม
เอาเลย
เอาละก็ขอเจริญสุขขอเจริญพรกับโยมแม่และลูกชายของโยมนะก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญ ทำอะไรก็ขอให้มั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่จนขอให้โยมแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าขอเจริญพร นี่ไว้ตรงนี้ลูกสาวนี่ข้างในนี่ลูก
ค่ะ
เอาน้ำมันไปเติมตะเกียงกันหน่อย
นี่เหรอคะ โอเคเดี๋ยวออก
ไปเติมน้ำมันตะเกียง
อยากไขข้อดีใช่ไหม รัชมังคลา ภิเษก มีอะไรมั่งเข้าไปดูหน่อย ทำเหมือนจีน โอ้ การทำต่างๆของ นี่เขาสแกกัง ถนนรอบ เมืองอุทัยธานี ใช่ไหมเนี่ย โอ้นี่แม่น้ำสแกกัง ใช่ไหม แบบจะลงเขาสแกกังอ๋อแบบ ฝั่งทางโน้นดิ ที่เราเข้ามาขึ้นมา โอ้สูงอยู่นี่ บรรยากาศ สถานีลาสผาดกรมผ่านไปที่15 พย 2516 1 ปีให้หลัง ในศาลาราชมังคลา มีพระ เก่าแก่ ครับบาน มีหลวงปู่ เดินแบบเร็วๆมีการ พ่อแก้ว ความสวยงาม นี่ครับผม ความสวยงามวาดภาพ ฤาษีชิบ บรรยากาศครับผม ข้างในความสวยงาม ออกมา ติดทอดเอาเราไปดีเลยจับแล้วไง บอกให้นั่งรอตรงนู้น
นั่งแล้วเขาไม่นั่งแล้วเขาจะไม่เดินไปไง
ไปไปไป ไปนะครับไป ไปที่อื่นต่อ โอ้เรียกแมว เรียกอะไรครับหลวงพ่อ กระรอก บรรยากาศ